เอาละครับทุกคนวันนี้ผมมีอะไรมาเล่าให้ฟังนะ ปาร์ตี้โรงแรมหรูระดับ 5 ดาว มีซาวน่าด้วย มีสนามมวยในฟิตเนส อยากจะชวนเธอไป get some drink eating buffet ตลาดน้ำ 199
ถูกอะไรแบบนี้ว่าข้าวซอยก็คุ้มแล้วปะ
เอาละครับทุกคนปาร์ตี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยจัดขึ้นครั้งแรกในโรงแรมหรูระดับ 5 ดาว ได้ข่าวว่ามีธีม Gatsby ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมมาบอกนะครับว่าแต่งแบบไหนจะเข้าธีมมากที่สุด เดี๋ยวพาไปชมห้องพักและก็ห้องซาวน่าก่อนนะครับผมชอบมาก โรงแรมโอ๊กวูดสูตรติวานนท์แบงคอกอยู่ติดกับ MRT สายสีม่วงแยกติวานนท์โอ๊กวูดเนี่ยเป็นโรงแรมที่มีความ luxury ห้องอาหาร Charm Cuisine restaurant ถือว่าโรแมนติกมากครับทุกคน และที่นี่มีโปรโมชั่นบุฟเฟ่บ่อยมาก zodiacbar ชั้น 34 ก็วิวดีไม่แพ้กันงานปาร์ตี้ที่ผมพูดถึงก็จะจัดที่บาร์นี้ครับทุกคน มีทั้งโซน indoor และ outdoor เห็นวิว 360 องศาอยู่บนชั้นสูงสุดของตึกโอ๊กวูดเดี๋ยวพาไปชมห้องนอนก่อนครับทุกคนมามามาวันนี้ที่ผมจองมาเป็นห้องเตียงแฝดหรือว่าเตียง twin ห้องพักตกแต่งสไตล์ modern Scandinavian ทุกมุมเนี่ยแยกเป็นสัดส่วนมีห้องครัวเล็กๆ เหมือนเราอยู่คอนโด ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้ามินิบาร์เฮ้ยมีเตาไฟฟ้าให้ใช้ด้วยครับทุกคนก็สามารถทำอาหารได้ครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องกลิ่นนะครับเพราะมีประตูเลื่อนปิดอย่างดีห้องน้ำเนี่ยก็แยกเป็นสัดส่วนนะครับกว้างมากกระจกบานใหญ่มากตกแต่งสไตล์หินอ่อนทดสอบความแรงของน้ำเนี่ยก็บอกได้เลยว่าถึงใจแน่นอนเตียงนอนที่นี่ออกแบบมาให้ดูดวิญญาณสุดๆครับทุกคนหมอนนุ่มนอนสบายโซนออกกำลังกายของที่นี่ผมบอกเลยว่าชอบมากๆที่นี่เนี่ยยกสนามมวยมาไว้ในยิมใครที่สนใจเนี่ยถ้ายังไม่มีคู่ซ้อมก็สามารถมาต่อยมวยกับผมได้ฟิตเนสที่นี่เนี่ย sea view สระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำเป็นระบบน้ำวนสระเกลือที่ดีต่อสุขภาพและผิวของคุณอย่างแน่นอนออกกำลังกายว่ายน้ำเสร็จแล้วมุมที่ผมชอบมากนั่นก็คือซาวน่ามีทั้งของห้องผู้หญิงและห้องผู้ชายนะครับแยกโซนกันอย่างเป็นสัดส่วน บอกได้เลยครับว่าคุณจะสบายตัวอย่างแน่นอนครับเชื่อผมสำหรับปาร์ตี้ที่ผมพูดถึงจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 27 เดือนนี้ครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นปาร์ตี้แห่งปีผู้ชนะเนี่ยจะได้สายสะพายพร้อมมงกุฎและรางวัลอื่นอีกมากมายเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเดี๋ยวผมบอกทีมงานก่อนครับทุกคนทีมงานคือ Gatsby หรูหราสง่างามไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง LGBT เข้างานได้หมดที่แต่งตัวเข้าธีมมากที่สุดสามารถขึ้นท้าชิงรางวัลกับคนอื่นได้ธีม Gatsby เนี่ยจะเป็นความหรูหรา luxu คลาสสิกตั้งแต่ปี 1900ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวเป็นผู้ดีอังกฤษขนนกทักซิโดแต่งคู่กันก็ได้มาเข้าร่วมงาน ผู้ชนะผมบอกได้เลยว่าคุณจะเป็นคนแรกของปาร์ตี้นี้คว้ามงกุฎและสายสะพาย voucher ที่พักอีก 2 ใบสำหรับห้องสูทของโอ๊กวูดติวานนท์สามารถเข้าพักได้ 2 ท่านพร้อมอาหารเช้ายังไม่พอมีบุฟเฟ่ตลาดน้ำให้ด้วยสำหรับรางวัลที่ 2 จะได้ voucher ห้องพัก 1 ใบสำหรับรางวัลที่ 3 เราปลอบใจด้วยบัตรอาหารเช้าให้ฟรี 2 ท่านครับในงานเนี่ยอิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่ทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ไวน์ไวน์ขาวไวน์แดงหรือค็อกเทล 2 ชั่วโมงเต็ม อิ่มอร่อยกับอาหารว่างสไตล์ยุโรปผมแอบไปส่องเมนูอาหารมาครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็น smoked salmon mini burger McCanapé หรือจะเป็นชีสทุกคนมีเยอะมาก เติมได้แบบไม่อั้นเฮ้ย fish and chips เฮ้ยสลามีก็มีนะเนี่ย ทานคู่กับ red หรือ white wine แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับทุกคนฟินสุดๆ บัตรเข้างานราคาปกติ 1,299 บาท แต่มีราคาพิเศษให้ทุกคนแค่ 1,099 บาท แคปวิดีโอผมไปก่อนจะจองส่วนไหนก็ได้โชว์ว่ามาจากน้องมอสเวลลดทันทีครับทุกคน ในงานก็จะเจอเหล่าอินฟลูคนดัง หนึ่งในนั้นก็จะมีผมด้วย ปาร์ตี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไปครับทุกคน วันศุกร์ที่ 27 zodiacbar ชั้น 34 โรงแรมโอ๊ควูดสูทติวานนท์แบงคอก เดินทางสะดวกครับทุกคน ติดกับ MRT สายสีม่วงแยกติวานนท์ทางออก 3 ก่อนถึงวันงานเนี่ยใครอยากมาเจอสถานที่จริงก็มาที่โรงแรมกดลิฟต์ขึ้นชั้น 34 ได้เลยครับทุกคน บาร์เปิดตั้งแต่ 6 โมงเป็นต้นไป รีบจองบัตรก่อนจะเต็ม ใครที่หาช่องทางการจองไม่เจอเนี่ยทักหาผมก็ได้นะครับ แอบกระซิบว่าวันงานเนี่ยผมก็มีชุดเด็ดของผมเหมือนกัน แล้วเจอกันในวันงานนะครับทุกคน